นักการเมืองท้องถิ่นคลองลาน เดินสายแจกข้าวสารอาหารแห้งแก่พี่น้องประชาชนที่กักตัวจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ขณะนี้พื้นที่ตำบลคลองลานพัฒนากำลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างต่อเนื่องทำให้พี่น้องประชาชนทั้งผู้ที่เป็นโควิดและผู้มีความเสี่ยงสูงต้องกักตัวเองอยู่บ้าน ประกอบกับทางสาธารณสุขอำเภอคลองลานได้ใช้ระบบเจอจ่ายจบ ซึ่งหากตรวจพบ ATK บวกแต่ไม่มีโรคประจำตัวและไม่มีความเสี่ยงสูงสามารถเข้าระบบ HI คือกักตัวเองอยู่กับบ้านโดยมีอสม.และทีมแพทย์คอยให้คำปรึกษา ทำให้ขณะนี้มีครัวเรือนที่ต้องกักตัวมากกว่า100หลังคาเรือน ทางด้านนางยุวดีคงอินสมาชิกสภาจังหวัดกำแพงเพชรและนายอดิศักดิ์ทัศนไพบูลย์กำนันตำบลคลองลานพัฒนาพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและสท.ยุพินยืนยงเทศบาลตำบลคลองลานพัฒนาได้นำถุงยังชีพที่มีสิ่งของที่พี่น้องประชาชนชาวคลองลานร่วมกันบริจาคไปมอบให้แก่ผู้กักตัวตามหมู่บ้าน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นซึ่งผู้กักตัวที่ได้รับถุงยังชีพต่างรู้สึกขอบคุณในน้ำใจของผู้ที่นำของมาบริจาคที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองลานและเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเป็นถุงยังชีพไปแจกให้ผู้กักตัวที่เดือดร้อน อย่างไรก็ตามสำหรับท่านใดที่ประสงค์จะร่วมบริจาคสามารถนำไปบริจาคได้ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองลานซึ่งเปิดรับบริจาคทุกวัน หากวันนี้ร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อย เมื่อนำมารวมกันก็จะได้มากเพียงพอไปมอบให้แก่ผู้เดือดร้อนทั้งตำบล คนคลองลานเราไม่ทิ้งกัน